ห้าร้อยชาิกากติชาดกชาดกว่าด้วยนางกากี ในพุทธกาลสมัยครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนั้นพระพุทธองค์มีพระประสงค์จะปักฐานพระพุทธศาสนาให้มั่นคงจึงได้เสด็จจาริกออกเผยแผ่พระธรรมโปรโดแก่เหล่าสัรพสัตว์ทั้งหลายยังดินแดนน้อยใหญ่ในชมพูทวีปแม้ว่าจะมีอุปสรรคยากลำบากสักเพียงใดแต่พระองค์ก็มีทรงย่อท้อต่อความเหนื่อยยากพระวรกายเลยแม้แต่น้อยจนในที่สุด ก็สามารถแผ่พระธรรมคำสอนให้สัพสัตว์ทั้งหลายได้ยึดถือปฏิบัติเป็นหลักธรรมดำเนินชีวิตใต้ร่มธงธรรมอย่างผาสุขณพระอารามเชตวันมหาวิหารในสาวัตถินคราศาสนสถานอันเป็นที่ประทับของพระพุทธองค์นั่นเองชาวเมืองหลากกระกูลตหลายชนชั้นต่างเดินทางเพื่อมารับฟังพระธรรม,มเทศนาจากพระบรมศาสดาด้วยความปีติยินดีเพราะบังเกิดความเลื่อมใส จนมีผู้คนศรัทธาเข้ามาบวชเป็นภิกษุสงฆ์เจริญภาวนาธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากอ้าววันนี้มาสมาทานศีลรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ด้วยหรือท่านจะพลาดได้อย่างไรล่ะท่านโอกาสดีๆที่จะได้รับฟังพระธรรมจากพระพุทธองค์นะ่ะถือเป็นบุญวาสนาของพวกเราเลยละดูสิชาวบ้านมากันเนืองแน่น โอ้โหทุกคนก็ล้วนอยากฟังพระพุทธโอวาทจากพระองค์ทั้งนั้นแหละช่างน่าชื่นใจจริงๆงั้นก็รีบเข้าไปในโรงธรรมสภากันเถอะจะได้นั่งแถวหน้าจะได้เห็นพระพุทธองค์ชัดๆในครานั้นยังมีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งมีความกระสันอยากจะศึกพระพุทธองค์จึงทรงเมตตาเรียกให้ภิกษุหนุ่มมาเข้าเฝ้าเพื่อให้พุทธโอวาทด,ดูก่อนภิกษุ จริงหรือที่ว่าเธอไม่ยินดีต่อการบวชในสมณเพศเสียแล้วข้าแต่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นความจริงพระเจ้าคะ่ะดูก่อนภิกษุแล้วเหตุอันใดเล่าที่ทําให้เธอกระสันอยากละจากเพศบรรพชิตเสียเล่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อข้าพระองค์ไม่สามารถละกิเลสท,ที่เกาะกุมจิตใจได้อยู่ไปก็มีแต่จะทําให้พระศาสนาเสื่อมเสียเหตุนี้ข้าพระองค์จึงอยากศึกพระเจ้าคะ่ะ จากนั้นพระพุทธองค์จึงให้ธรรมโอวาทเตือนสติแก่ภิกษุหนุ่มผู้กระสันจะศึกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมดาว่ามาตุคามอันเป็นสตรีเพศนั้นไม่ว่าผู้ใดก็รักษาไว้ไม่ได้แม้แต่บัณฑิตในสมัยโบราณครั้งก่อนจะยกมาตุคามนี้ขึ้นไปไว้อย่างวิมานชิมพรีท่ามกลางด้วยมหาสมุทรแล้วไซก็ยังม่อาจจะรักษาสตรีผู้นั้นไว้ได้เช่นกัน เธอจงตรองดูเถิดแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงระลึกชาติด้วยบุทเพนิวาสานุสติยานนำกากติชาดกมาสาธกแก่ภิกษุหนุ่มพร้อมเหล่าสาวกดังนี้ย้อนไปในอดีตการก่อนยุคพุทธกาลสมัยนดินแดนพารันสีนครภายใต้ร่มฉารแห่งพระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติอยู่นั้นในวาระเดียวกันนี่เอง พระพุทธองค์เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์บังเกิดอยู่ในคันของพระอัคระมะเหสีแห่งพระเจ้าพรหมทัตนั่นเองครั้นเมื่อทรงเจริญวัยแล้วนั้นก็เกิดเหตุการณ์อันน่าโทมนัสยิ่งนักสเสด็จพ่อสวรรคตเเสียแล้วเสด็จพ่อสเสด็จพ่อหลังจากที่พระเจ้าพรหมทัต พระราชบิดาสวรรคตสู่สวรรคาไลแล้วนั้นพระโพธิสัตว์ก็ได้ครองราชสมบัติเป็นพระราชาแห่งพระราสีสืบต่อมาจากนั้นไม่นานพระราชาหนุ่มก็ทรงอภิเษกกับพระนางกากาติเป็นอัครมเหสีผู้มีพระสิริโฉมงดงามเปรียบประหนึ่งดุดนางเทพอ,อับษรแห่งสวงสวรรค์ก็มีปานจนเป็นที่ร่ำลือกันทั่วพระนคร จริงหรือไม่ที่ผู้คนในเมืองนี้เขาล่ำลือกันนักกันหนาว่าพระมเหสีของพระราชานั้นน่ะสวยงามราวกับนางฟ้านางสวรรค์เลยทีเดียวโอ้ยท่านเอ๋ยงามสุดจะบบรรยายเลยละ่ะ เกิดมาเนี่ยไม่เคยพบไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ไหนสวยขนาดนี้มองซ้ายมองขวาไม่ว่มามุมไหนๆก็สวยไปหมดเลยถ้าท่านเห็นนะรับรองตาค้างแน่ๆว่าแล้วก็ชักอยากจะเห็นเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งโอ๋ยอย่างท่านน,นะนะคงไม่มีบุญสลักมองข้าแทนก็แล้วกันนะข้าก็สวยพอไปวัดไปวาได้นะอุ้ย <laughs> เห็นแล้วสยอง ในครานั้นมีพญาครุฑตนหนึ่งมีนิสัยชอบเล่นสกาอยู่เป็นนิดมักแปลงร่างเป็นมนุษย์มาเล่นสกากับพระเจ้าพาราณสีพระโพธิสัตว์ฉับพลันที่ได้ยินพระสิริโฉมของพระอัครมเหสีก็มีจิตปฏิพั์หลงไหลในความงามนั้นบังเกิดเป็นความสิเนหาจนยากจะทอดถอนใจได้โอ้ช่างสวยงามอะไรเช่นนี้ อช่างงามสมคำล่ำลือจริงๆนี่เราตกหลุมรักนางตั้งแต่แรกเห็นเลยหรือเนี่ยฉับพลันกิเลสก็กอะกุมจิตใจพยาครุษบันดาลความคิดลอบลักพาตัวพระอคระ ah ัคเมเหสีไปยังวิมานชิมพีอันเป็นที่พำนักของตนโดยที่พระราชาโพธิสัตว์ไม่ได้ระแวงแม้แต่นิดเดียวและแล้วพยาครุษลักพาพระนางกากาติไปยังสวนภพของตนได้สำเร็จ มาอยู่กับพี่ธอยอดยายีพี่เนี่ยจะใช้สองปีกโอบอุ้มเจ้าให้มีความสุขไม่มีสิ่งใดจะต้านทานแรงกิเลสปรารถนาในใจของพยาครุฑได้เมื่อไปถึงวิมานชิมพรีของตนพยาครุฑก็ใช้กำลังบังคับพระนางกากาติหมายจะให้นางตกเป็นของตนและแล้วพระนางกากาติ ก็มีอาจต้านทานแรงกิเลสราคะของพยาครุฑได้ในที่สุดพยาครุฑก็ได้ร่วมอภิรมกับพระนางกากาติส่งด้วยความเป็นห่วงแม้นแต่ถามเหล่าขุนนางอำมาตย์ทหารก็ไม่มีผู้ใดผ่านพบพวกท่านทั้งหลายมีใครพบเห็นพระนางกากาติมเหสีของเราบ้างไหมข้าพระองค์ให้ทหารคนทุกซอกทุกมุมพระราชวังก็ไม่เห็นพระมเหสีเลยพะยะค่ะ เมื่อค้นหาจนทั่วพระนครแล้วก็ไม่มีวี่แววของพระอัครมเหสีเลยแม้แต่น้อยพระราชาจึงตรัสเรียกคนทันนามว่านัตตะกุเวนมาเข้าเฝ้าเพื่อให้ค้นหาพระมหาเทวีนัตตะกูเวนเจ้าจงไปค้นหามเหสีของเรากลับคืนมาให้ได้โดยเร็วนะรับด้วยกล้าพระเจ้าค่ะนัตตะกูเวนคนทันนั้นล่วงรู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว พยาครุฑที่จำแรงแปลงกายมาเป็นมนุษย์เพื่อเล่นสกากับพระราชาคือผู้ที่ลักพาตัวพระนางกากาติอัครมเหสีไปจึงคิดวางอุบายหาทางพาพระนางกากาติกลับมาจะทำยังไงดีนะถึงจะไปลังเจ้าครุฑได้นะ่ะฮาคิดออกแล้วนัตะอุเวนนั้นแอบนอนซุ่มอยู่ในดงตระไค้น้ำข้างสะแห่งหนึ่งที่ซึ่งพยาครุฑนั้นมาเล่นน้ำเป็นประจำ เมื่อขึ้นจากสะนัตตะก,กูเวนจึงได้แอบเข้าไปกอะอยู่ในระหว่างปีกของพยาครุฑด้วยร่างกายอันใหญ่โตพยาครุฑจึงไม่ได้ทันสังเกตหรือเอกใจเลยแม้แต่น้อยในที่สุดก็บินกลับมายังสวรรคนภพวิมานชิมพรีของตนพี่กลับมาแล้วจ้าน้องหญิงจ๋า <c oughs> ในที่สุดแผนของเราก็ได้ผล <c oughs> จะครุฑนี่ช่างโง่เขลาจริงๆตัวใหญ่สะเปล่า เมื่อพยาครุดเผลอนัตตะกูเวนก็หลบออกจากปีกของพยาครุดแล้วหลบซ่อนตัวจนพยาครุดลงไปเล่นสกากับพระราชาอย่างเมืองมนุษย์ตนจึงลอบเข้าไปยังตำหนักเพื่อพบกับพระนางกากาติน้องหญิงจ๋าพี่ขอไปเล่นสกาสักแป๊บนะจ๊ะเดี๋ยวกลับมาจะหาของอร่อยๆมาฝากนะจ๊ะฮ่าที่ของเราแล้วทางสะดวก แต่ทว่าทันทีที่นัตตุเวนได้ยลความงามของพระนางกากาติก็พลันเกิดกิเลสต,ต้องตาต้องใจจนสุดที่จะห้ามใจได้ดังเช่นพระยาครุฑโอ้งามยิ่งกว่าหญิงใดในโลกงามรุดดังนางฟ้านางสวรรค์โอ้เห็นแล้วสุดจะห้ามใจได้น้องนางกากาตินางฟ้าของพี่ช่างงดงามบาดใจข้าเหลือเกินนัตตุเวนเห็นศพโอกาสก็ไม่รอช้า เข้าไปกระทำการเคล้าคลึงด้วยกิเลกกับพระเทวีในทันทีเสร็จสมอารมณ์ปรารถนาแล้วนัตตะก,กูเวนก็หลบซ่อนตัวและพอสบโอกาสก็แอบเกาะปีกพญาครุฑกลับมายังเมืองพาราณสีเหมือนเดิมเจ้าพญาครุฑเอ๋ยตัวโตสัเปล่าจะคิดมั่งไหมว่าจะเป็นพาหนะให้ข้าทั้งขามาและขากลับรับส่งถึงที่เลย วันหนึ่งในขณะที่พญาครุฑแปลงร่างลงเล่นสกากับพระราชาอย่างเคยนั้นคนทันนตก,กูเวนก็แซงทำทีถือพินมาที่สนามสกาพร้อมขับกล่อมดนตรีเป็นทำนองเพลงว่าหญิงคนรักของเราอยู่ณที่แห่งใดกลิ่นของนางยังหอมฟุ้งมาจากที่แห่งนั้นใจของเรายินดีในนางใดนางนั้นชื่อก,กากาติซึ่งอยู่ไกลจากที่แห่งนี้ พยาครุฑเมื่อได้ฟังก็ตกใจว่าเหตุฉไหนคนท่านนี้ถึงได้รู้ความจริงที่ตนลักพาพระนางกากาติจึงเอ่ยถามเป็นนายว่าท่านข้ามทะเลไปได้ยังไงเราข้ามไปได้ก็เพราะท่านแล้วไหนจะแม่น้ำเกปูระล่ะท่านข้ามไปได้อย่างไรเราข้ามแม่น้ำไปได้เพราะท่านแล้วท่านข้ามทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลอีกตั้งเจ็แห่งไปได้ยังไงกันเราข้ามทะเลทั้งเจ็แห่งได้ก็เพราะท่านอีกนั่นแหละฮะแล้วท่านขึ้นไปยังวิมานชิมพลีได้ยังไง <c oughs> ก็ท่านอีกนั่นแหละที่นําเราขึ้นไปเราเกาะอยู่ในระหว่างปีกของท่านกระทําการกิจทั้งปวงนี้เพราะท่านเป็นผู้ชักนําเราไปพยาครุฑพอทราบความจริงแล้วก็ถึงกับกล่าวติดเตียนตนด้วยความเสียใจว่าอันตัวเราเองก็มีร่างกายใหญ่โตสิเปล่าช่างไม่มีความคิดซะเลยปล่อยให้ชายชูใช้เป็นพาหนะไปหาเมียทั้งขาไปและขากลับโอ้ยน่าเจ็บใจตัวเองซะจริงๆ ด้วยความละอายใจพยาครุฑก็นเนรมิตกายคืนร่างดังเดิมแล้วบินกลับไปสุวรรณภพวิมานชิมพรีของตนพาพระนางกากาติมาส่งคืนพระราชาแล้วก็ไม่หวนคืนมาเล่นสกากับพระราชาและเหล่ามนุษย์อีกเลยพระพุทธองค์เมื่อตรัชาดกแก่ภิกษุหนุ่มผู้กระสันอยากศึกพร้อมเหล่าพุทธสาวกทั้งหลายจบแล้วภิกษุหนุ่มผู้กระสันอยากศึก ก็น้อมนำพุทธโอวาทฟื้นคืนสติกลับมาเจริญภาวนาจนในที่สุดก็บรรลุโสดาปฏิผิผลพุทธการครั้งนั้นนัตตะกูเวนกำเนิดเป็นภิกษุผู้กระสันอยากศึกพระราชาสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจา้าพระคถาประจำชาดกวาติจายังตะโตคันโทยัตถเม วสตีปิยาทูเรอิโตหิกากาติยัถะเมนิรโตมโนหญิงคนรักของเราอยู่ณที่แห่งใดกลิ่นของนางยังหอมฟุ้งมาจากที่แห่งนั้นใจของเรายินดีในานางคนใดนางคนนั้นชื่อกากาติอยู่ไกลจากที่นี้ไปกะถังสมุทธะมัตริกะถังอัตริเกปุกัน กะถังสัตตสมุทธานิกะถังสิมพลิมารุหิท่านข้ามทะเลไปได้อย่างไรท่านข้าแม่น้ำชื่อเกปุกะไปได้อย่างไรท่านข้ามสมุดทั้งเจ็ดไปได้อย่างไรท่านขึ้นต้นนิ้วได้อย่างไรตะยาสมุทธรรมตรุตะยาอัตตริเกปุกกังตะยาสัตตสมุทธานิตะยาสิมพลิมารุหิ เราข้ามทะเลไปได้เพราะท่านข้ามแม่น้ำชื่อเกปุกะไปได้เพราะท่านข้ามสมุทรทั้งเจ็ดไปได้เพราะท่านขึ้นต้นนิ้วได้เพราะท่านทิรัตถุมังมหากายังทิรัตถุมังอัจเจตนังยัตถะชายายหังชารังอาวะหามิวะหามิจาติกากาติชาตะกังสัตตะมัง หน้าติเตียนตัวเราผู้มีกายใหญ่โตน้าติเตียนตัวเราผู้ไม่มีความคิดเพราะว่าเราต้องนำมาบ้างซึ่งชูของเมียตนเอง